ครับผม
ชก3ยกมันต่างยังไงกับ5ยกนะครับ
อืม
การเจอหลังขาวเนี่ย
คือก็เหนื่อยครับเพราะว่าต้องออกตัวตลอดครับผมเหนื่อยเลยแรกเลยกัน
ความใหญ่ความยาวของหลังขาวเนี่ยกับแข้งซ้ายเราที่เตรียมมานี่เป็นไง
ความใหญ่ความยาวก็ทำให้เหนื่อยเหนื่อยครับครับ
เหนื่อยนะ พรุ่งนี้3ยกเราวางแผนแล้วก็มีความมั่นใจไงบ้างครับ
ก็จากที่ผ่านมาเรา มีโอกาสชนะหมดเลยแต่ว่าครั้งสุดท้ายเราแพ้ไปพลาดครับ
ก็คือออกตัวนำไปก่อนตลอดหลายๆครั้ง
ใช่
แล้วก็มาพลาดท่าอะไรประมาณนั้นแล้ววันพรุ่งนี้เราจะนำไปก่อนแล้วจะพลาดอีกไหม
ครับ ก็ <laughs> น่าจะรัดกุมกว่าเดิม
ดูรูปร่างมาแล้วมีอะไรที่ต่างไปจากเดิมบ้างไหมอ่ะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันไม่ได้สังเกต
ไม่รู้เหมือนกันนะในส่วนของเราในพรุ่งนี้มองถึงปิดเกมแบบน็อกเอาท์เลยไหมครับ
ก็ไม่ต้องก็ทำจังหวะก็ครับ
เห็นแวบๆในทัวร์นาเมนต์มีของเราไหมมีการ
อ่าไม่ทราบผมก็
ติดต่ออะไรยังแต่ว่าอ๋อได้ยินไว้บ้างเหมือนกันรอลุ้นพรุ่งนี้
เห็น รอลุ้นเหมือนกัน
รอลุ้นพรุ่งนี้ ถ้าได้ golden ticket ก็ได้ลุ้นเลยเนาะ โอ้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฟท์